สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ในขณะที่สาวิตรีลันลากับยันกันหมาบ้าที่ได้รับมา หลังจากที่เจ้าหน้าที่บกปทสลงตรวจพื้นที่ที่มีคนไปร้องเรียนว่าสาวิตรีรุกป่าไอ้พวกฝูงหมาบ้าไม่ว่าจะเป็นไอ้เหี้ยน้อยเข้น้อยไอ้ขาหมูหรือคนร้อยเกินดิ้นกันใหญ่ค่ะ
เออ เอฟ ซี ครับ มีข่าวด่วนอีกหนึ่งข่าวเนาะ ข่าวด่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับนะ งานนี้ครับ มีการเตรียมพยานนะครับ มีการเตรียมพยานแล้วก็ มีการเตรียมเจ้าของที่นะครับนะ มีการเตรียมพยาน แล้วก็มีการเตรียมเจ้าของที่ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมตินะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ เป็นเพียงแค่นิทาน เท่านั้น ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยครับ เอฟ ซี ครับ งานนี้ครับ เอฟ ซี ครับ มีการเตรียม หลังบ้านลับๆกับเจ้าของที่ว่า ถ้ามีการลงมาตรวจสอบ ให้เจ้าของที่บอกว่า สำลีในทางเรื่องนี้ เป็นคนออกทุนให้กับเจ้าของที่ เพื่อซื้อหวายซื้อกล้วยมาปลูกในในที่ เวลาเก็บเกี่ยวก็แบ่งกัน มีการเตรียมกับเจ้าของที่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ แบบนี้ก็หนักนะครับ แบบนี้ก็เป็นการให้การเท็จ เจ้าพนักงาน ซึ่งเบื้องต้นคุณให้การไว้ว่าอย่างไร คุณจะมาบิดไม่ได้ คุณจะไปเตรียมพยานไม่ได้ คุณจะไปเตรียมเจ้าของที่ไม่ได้ อย่าคิดว่าเราไม่รู้ เราดักคุณมาทุกทาง เราได้เปรียบคุณทุกทาง แล้วคุณจะมาชนะเรายังไง ขนาดจะขนาดไปตรวจพื้นที่ไม่พาไปตรวจเจ็ดไร่ใกล้เขาเลงซานน่ะ กลับมาไปตรวจช่างของไอ้ช่างวอในทางเรื่องนี้ ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมทำไมทำไมไม่พาตรวจเจ็ดไร่ แค่นี้มันก็รู้แล้วครับ นะครับ แล้วมีการไปเตรียมเจ้าของที่ว่า ฉันถ้ามีการตรวจสอบนะ เธอบอกไปเลยนะว่า ฉันเนี่ยเป็นคนที่ อ่า มาช่วยทำ อ่ะ มาช่วยหรือว่ามารับจ้างหรือว่า เป็นทุนให้เธอแล้วกัน เป็นทุนในการซื้อหวายว่าเธอไม่มีทุน แต่ว่าให้มอให้ให้บอกว่าหวายเนี่ยต้นอ่าต้นกล้วยเนี่ยเป็นของเธอนะ เฮ้ย ได้ด้วยเหรอวะแบบนี้ แต่อย่าลืมว่าคำให้การตอนแรกให้การว่ายังไง นะครับ อืม นางนางให้การว่ายังไงตอนแรกให้การว่าไง อืม ตอนนี้ครับเป็นการสับขาหลอกครับ เป็นการสับขาหลอกเจ้าที่ นะครับ เรื่องนี้ผมก็ได้ประสานงานไปหาทนายแล้ว ทนายกำลังประสานงานอยู่ อันนี้ครับ ไม่หมูอย่างที่คุณคิดนะครับ แล้วก็ร้อยเอ็ดก็ประสานงานนะครับ ตอนนี้ร้อยเอ็ดก็ประสานงานอยู่ ผมก็ประสานงานไปหาอ่าทีมงานอ่า ทนายทุกอย่าง ทนายก็กำลังประสานงานคุยอยู่ งานนี้เป็นการสับขาหลอกครับ โอ้โห พี่น้องครับ สุดยอดมากครับ สับขาหลอกแปลว่ามีการเตรียมพยานด้วยนะครับ มีการเตรียมเจ้าของที่แล้วนะครับ
อาการของไอ้ขาหมูในคลิปนี้ดูแตกต่างจากการตอนที่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ตอนที่ ไปดูดคลิปแม่แหลมมาตอนที่รู้ข่าวว่าบกปทสลงตรวจสอบอย่างนู้นอย่างนี้นี่นะคะ ดูมีอาการลันลามากชนะแน่นอนรับรองอีดำแจ๊จะต้องตายอย่างเขียดอย่างนู้นอย่างนี้ แต่พอมาขึ้นไลฟ์อันนี้กลายเป็นอีกอย่างหนึ่งว่า ดำแจ๊สับขาหลอกดำแจ๊หลอกเจ้าหน้าที่ดำแจ๊อย่างงู้นอย่างนี้ทำไมไม่พาไปตรวจที่ดิน ไอ้ที่ปลูกสวนหวายคุณต้องถามตัวเองว่าพอตอนคุณไปร้องเรียนคุณระบุว่าร้องเรียนที่ไหนคะ เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจเขาบอกว่าคนที่ร้องเรียนคือ ชื่ออะไรบุมน้อยร้อยเอ็ดเป็นคนร้องเรียนแล้วไม่ได้ระบุพื้นที่ระบุแต่ว่าคนนี้ลุกป่า ที่เขาไม่ไปตรวจพื้นที่สวนหวายเพราะว่าสาวิตรีก็ได้แจ้งว่ามีคนชื่อนายนทีใจบุญเนี่ยได้ร้องเรียนที่สวนหวายว่าสาวิตรี รุกป่าซื้อที่ป่าสงวนอย่างนู้นอย่างนี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของ ทางป่าไม้นะคะ ในระดับของทั้งส่วนกลางของจังหวัดและในระดับตัวที่ควบคุมพื้นที่ตรงนั้นจริงๆได้มาตรวจสอบแล้วก็ได้ให้ใบสรุปการร้องเรียนไว้ให้ เพราะฉะนั้นไอ้ที่นั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปตรวจสอบ ถ้าไปตรวจสอบที่นั้นแล้วไม่มีความผิดอีกไอ้คนที่ร้องเรียนจะโดนว่าเป็นการร้องเรียนเพื่อกลั่นแกล้งทั้งทั้งที่รู้เพราะคุณไปด้วยกันบุมน้อยจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ดังนั้นบุมน้อยจึงใช้วิธีร้องเรียนแบบไม่ได้ระบุพิกัด เจ้าหน้าที่จึงบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรวจแล้วไม่เป็นไรมีที่อื่นอีกไหม ที่คุณไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วเขา จะร้องเรียนว่าคุณ ในเมื่อไอ้ขาหมูมันทำคลิปว่า ดำแจ๊ะสำลีกับช่างวาจะโดนแน่นั่นก็คือทำให้เขาบอกว่างั้นก็มีอีกที่หนึ่งที่มีคนไอ้คนในทีมที่ร้องเรียนเนี่ยเขาพูดว่าเขาจะมาตรวจสอบอันนี้ก็พาไปดูที่นั้นอะไรกันที่ของสาวิตรีที่คุณบอกก็เป็นของสาวิตรีซื้อจากช่างวาเป็นที่รุกป่าอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะคะมันไม่ได้มีการปลูกอะไรกันค่ะ มันก็มันเป็นอย่างนั้นไอ้ส่วนไอ้ไอ้ส่วนที่ปลูกคือส่วนของไอ้ไหลนะคะ ในส่วนที่บอกก็เป็นที่ของสาวิตรีก็พาไปชี้ดูมันก็ยังอยู่ในสภาพเดิม แล้วเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าเป็นพื้นที่ที่ตรงนี้อนุโลม ถ้ายังประโยชน์แก่ชุมชนแก่ป่าแก่ชาวบ้าน จะทำอะไร ก็ไม่เป็นไร อยู่ในจุดที่อนุโลมผ่อนผันเป็นพิเศษ พวกนี้ไม่พอไม่สมใจก็เลยออกมาเดือดร้อนกันใหญ่ตอนแรกก็กระดีกระดาสาวิตรีตายแน่อย่างนี้พอรู้ผลรู้ผลเพราะอะไรอย่าลืมว่าคนที่ไปถ่ายภาพด้วยเป็นตัวแทนผู้นำหมู่บ้านดูเหมือนจะเป็นนายสิงห์หรือเปล่า ที่ไปแทนผู้ใหญ่บ้าน มันจะในการตรวจพวกนี้มันจะต้องมีตัวแทนฝ่ายปกครองของหมู่บ้านไปนะคะถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่ว่างก็ต้องส่งผู้ช่วยไปถ้านายสิงห์ไป เมียนายสิงห์ก็จะได้รับรู้ว่าตกลงผลการตรวจเป็นอย่างไรจริงไหมขนาดนายสิงห์ไม่ได้ไปเมียนายสิงห์ยังรับรู้ก่อนคนอื่นนี่นายสิงห์ไปเองมีหรือว่าเมียนายสิงห์จะไม่ได้รับรู้ เรื่องราวก็เลยถูกเล่าส่งต่อว่าตกลงตรงนั้นตรวจสอบแล้วผลเป็นยังไงก็มีการทำคลิปออกมาอีกรูปแบบหนึ่งค่ะว่ามีการเตรียมกันก่อนกับเจ้าของที่ ว่าถ้าเขามาตรวจให้บอกว่าสวนหวายนี่เขาไม่ได้ไปตรวจสวนหวายนะคะเขาไม่ได้เรียกเจ้าของที่สวนหวายอะไรมาดูเลยแต่ไปตรวจในพื้นที่ที่คุณบอกว่าคุณจะไป ดำเนินการว่าช่างวาขายที่ให้ดำแจ๊ะดำแจ๊ะลูกป่ามีการเปลี่ยนมือกันโดยการซื้อขายอย่างนู้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องสวนหวายเพราะในที่ของสวนช่างวาตรงส่วนนั้นที่คุณแจ้งว่าสาวิตรีไปซื้อเอามามันไม่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วที่สำคัญก็คือเป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ชี้แจงเองว่าผ่อนผันผ่อนปลนเป็นพิเศษ เพื่อประโยชน์ของป่า บ้านและเมือง ให้ชาวบ้านได้ประโยชน์มากที่สุด ให้รัฐให้ป่าได้ประโยชน์มากที่สุด ก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปถ้ามีการแลกเปลี่ยนมือกันและเอาไปทำสมมตินะเอาไปถากเอาไปเอาไปทำรีสอร์ทอย่างเดียวเพื่อจะเป็นการค้าขายอย่างนี้อันนี้จะไม่ได้แต่ถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเกษตรอาจจะได้ถ้าเอาไปทำเป็นโคกหนองนาและมีโฮมสเตย์อาจจะได้ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เอาไปทำนั้นเป็นอะไรเจ้าหน้าที่เขาก็จะดูเป็นรายๆไปตอนนี้ออกมาเดือดร้อนยังไงเราจะไม่ยอมแน่ผมแจ้งทนายผมไปแล้วบุมน้อยในตอนแรกกระดีกระดาว่าตายแน่ไงคะ ตอนนี้พอรู้ความจริงว่าตรวจแล้วเจ้าหน้าที่เข้าลงผลการ การตรวจสอบตามข้อร้องเรียนว่าอย่างไรดิ้นกันขนาดหนัก ในตอนแรกไอ้ขาหมูบอกว่าถ้ามันไม่จริงป่านนี้ต้องออกมาดิ้นแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ตอนนี้คนที่ออกมาดิ้นคือใครคือไอ้ขาหมูเอง ก็ต้องรอดูกันนะคะว่าพวกนี้จะดิ้นไปทางไหนอีกสาวิตรี ได้รับ ที่สวนหวายก็ตรวจสอบแล้วที่ตรงที่บอกว่าไป ซื้อของช่างวาเอาไปทำตรงนั้นตรงนี้ก็ตรวจสอบแล้ว ตอนนี้สาวิตรี ลอยตัว มีเจ้าหน้าที่เป็น ผู้ยืนยันในการเข้าทำประโยชน์ถูกต้องหรือไม่ให้กับสาวิตรีค่ะ